ทางประเสริฐของการดำเนินชีวิต ได้แก่การวางเฉยในอารมณ์ทั้งปวง คือวางอุเบกขา โดยมีความสำนึกว่า อะไรจะเกิด ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันก็ต้องเกิด อะไรจะดับ จะดีหรือไม่ดี มันก็ต้องดับ เราจะห้ามไม่ให้เกิด เป็นไปไม่ได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ ธรรมดาของชีวิตที่มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปในที่สุดนั้น ชีวิตหลังความตาย เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว สำหรับผู้ที่ไม่ได้สั่งสมบุญไว้ค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เป็นบัณฑิตได้สั่งสมบุญมาดีแล้วนั้น จะเห็นได้ว่า การเกิด การแก่ การเจ็บ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเพียงการเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องกลัว ส่วนหลักประกันที่มั่นคงในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพนั้น ก็คือการปฏิบัติธรรมเพื่อให้พบพระรัตนตรัยภายใน ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า บุคคลควรนำเอาสมบัติออกมาด้วยการให้ทาน เพราะสิ่งที่ให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั้น ย่อมมีสุขเป็นผล ส่วนที่ยังไม่ได้ให้ ย่อมไม่เป็นเหมือนอย่างนั้น การให้ทานจัดเป็นการทำบุญที่ทำได้ง่ายๆค่ะ ยิ่งทำในขณะที่เรามีจิตใจที่เลื่อมใสแล้ว เราก็จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ นั่นก็คือ สมบัติจะไหลมาเทมา ให้เราใช้ได้อย่างสะดวกสบาย บุญที่เราทำไม่ได้สูญหายไปไหน เมื่อถึงคราวที่จะส่งผล จะทำให้เราสมบูรณ์พร้อมด้วยความสุขและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เพราะฉะนั้น บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา ที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นเปลี่ยนไปในทางที่เจริญขึ้น จากยากจนเข็ญใจ ก็อาจจะกลายมาเป็นมหาเศรษฐีได้ จากคนธรรมดาก็อาจจะกลายเป็นพระราชาพระมหากษัตริย์ จนกระทั่งเป็นอริยชน ดังเรื่องของพระราชามหากัปปินะ ผู้เคยได้สร้างวิหารถวายสงฆ์ไว้ ทำให้ท่านบรรลุธรรมได้อย่างง่ายดาย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะนั้น ในกรุงพาราณสี เป็นหัวหน้าของช่างหูก อาศัยการทอผ้า เลี้ยงชีวิต มีอยู่วันหนึ่ง มหาชนได้เป่าประกาศให้ไปฟังธรรม ในพระวิหาร กุดุมพีท่านนี้ได้ยินแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส จึงชักชวนภรรยา และเพื่อนบ้านไปฟังธรรม ในขณะที่เดินผ่านไปทางนั้น ฝนได้ตั้งเค้าขึ้นอย่างฉับพลัน แล้วก็ตกลงมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ญาติโยมที่มีความคุ้นเคยกับพระภิกษุสามเณร รูปไหน หรือเคยได้ร่วมบุญสร้างศาลาไว้ ก็พากันเข้าไปพักพิงในกุฏิ หรือศาลาแห่งนั้น เหลือแต่กุดุมพี พร้อมด้วยภรรยา และเหล่าเพื่อนๆ ที่ไม่กล้าเข้าไปหลบฝนในศาลาหลังไหน เพราะว่าตนเองไม่มีความคุ้นเคย และไม่รู้จักภิกษุสามเณรรูปใดเลย อีกทั้งยังไม่เคยสร้างศาลา สร้างวิหารไว้ จึงได้แต่ยืนกางร่มอยู่ในที่แจ้ง ต้องเปียกปอนไปตามๆกัน หัวหน้าช่างหูกเป็นคนฉลาด ปรารภเหตุที่ตัวเองต้องมายืนตากฝนอย่างนี้ จึงเอ่ยขึ้นว่า ที่เราต้องยืนตากฝน และเปียกปอนไปตามๆกันนั้น ก็เป็นเพราะไม่เคยได้ทำบุญ สร้างศาลา สร้างวิหาร ถวายวัดเลย เราควรร่วมมือร่วมใจกัน สร้างวิหารหลังใหญ่ สักหลังหนึ่ง จะได้อาศัยร่มเงาในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป และเพื่อความสะดวกสบาย ไม่ต้องลำบากกันอย่างนี้ เกิดมากี่ภพกี่ชาติ จะได้มีที่อยู่อาศัย มีเสนาอาสนะ ไว้สำหรับประพฤติธรรม ได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องมายืนเปียกฝนอยู่เช่นนี้อีกต่อไป ฝ่ายเพื่อนๆนั้น ครั้งได้ฟังเช่นนั้น ก็เห็นด้วย จึงร่วมใจกันบริจาคทรัพย์ สร้างมหาวิหาร ใหญ่กว่าของใครๆ ในบริเวณวัดนั้น หัวหน้าช่างหูกได้บริจาคทรัพย์ หนึ่งพัน กหาปณะ ส่วนคนที่เหลือก็บริจาคกันคนละ ห้าร้อย กหาปณะ พวกผู้หญิงบริจาคคนละ สองร้อยยี่สิบ กหาปณะ แล้วจึงเริ่มการก่อสร้าง หวังว่ามหาวิหารนี้จะเป็นที่สร้างความดี และเป็นที่ประทับของพระบรมศาสดา แต่เมื่อทรัพย์ไม่เพียงพอในการก่อสร้าง หัวหน้าช่างหูกก็เทกระเป๋าทุ่มสุดตัว สุดหัวใจ อีกทั้งภรรยาและเพื่อนๆ ก็ได้ทุ่มเทเช่นเดียวกัน เพื่อให้การก่อสร้างสำเร็จทันใช้งาน เมื่อสร้างสำเร็จก็ได้ฉลองด้วยการถวายมหาทาน แก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดทั้งเจ็ดวัน แล้วได้จัดถวายผ้าไตรจีวร ฝ่ายภรรยาของหัวหน้าช่างหูก นอกจากจะทำบุญเหมือนคนอื่นๆแล้ว ยังตั้งใจที่จะถวายทานที่พิเศษเหนือกว่าใครๆ จึงถือเอาผ้าสาดกที่มีสีเหมือนดอกอังกาบ น้อมเข้าไปถวายพระบรมศาสดา แล้วตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอสรีระของกระหม่อมนั้น จงมีสีดุจดอกอังกาบนี้ และขอให้กระหม่อม จงมีพระนามว่า อโนชาด้วยเถิด พระบรมศาสดาก็ทรงอนุโมทนา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หัวหน้าช่างหูกและเพื่อนๆ ก็เป็นที่คุ้นเคยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้หาโอกาสสั่งสมบุญมาเรื่อยๆ ทำให้จิตผูกพันกับพระรัตนตรัย เมื่อละโลกไปแล้ว ด้วยอานิสงส์ที่ได้ทำบุญถวายวิหารในครั้งนั้น ทำให้ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในชั้นสวรรค์ เป็นเวลายาวนานถึงหนึ่งพุทธันดร เมื่อจุติจากอัตภาพนั้น ก็บังเกิดในตระกูลราชตระกูล ได้เป็นพระราชา พระนามว่า มหากัปปินะ พระองค์มีมเหสี คู่บุญชื่อ อโนชา ซึ่งมีผิวพรรณเหมือนกับดอกสีอังกาบ ตามที่ปรารถนาไว้ ส่วนผู้ที่เคยร่วมบุญกันมานั้น ก็ตามลงมาเกิด เป็นอำมาตย์ เป็นข้าราชบริพาร มีอยู่วันหนึ่ง เพียงแค่ได้ยินถ้อยคำ อันเป็นสิริมงคลว่า พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้ว ก็เกิดมหาปิติ ซาบซ่านไปทั่วพระวรกาย ทั้งพระราชาและพระมเหสี รวมไปถึงเสนาอำมาตย์ เหล่าข้าราชบริพาร ต่างพร้อมใจกัน เดินทางเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที พระบรมศาสดาทรงเห็นว่า พระราชาและบริวารได้สั่งสมบุญมาดี เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้มาก จึงประทานการบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา และได้ฟังธรรมถึงสองครั้ง ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันตสาวก ผู้ทรงอภิญญาเข้าถึงความเต็มเปี่ยม ของชีวิตหมดทุกคน ทุกท่านคะ เราจะเห็นได้ว่าการทำบุญและการถวายวิหารทานนี้เป็นบุญใหญ่จริงๆ เพราะเป็นสถานที่รองรับผู้มีบุญที่จะมาร่วมสร้างความดี ร่วมสร้างบุญกุศล บุญนั้นจึงเป็นบุญใหญ่ ส่งผลข้ามชาติ ทำให้ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เหมือนอย่างนายช่างหูก ผู้พลิกผันชีวิต จากสามัญชนธรรมดา กลายเป็นพระราชา จากชีวิตของปุถุชนธรรมดา กลายมาเป็นพระอริยเจ้า ฉะนั้น หากทุกท่านได้เคยร่วมบุญ สร้างวิหารนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ เพราะบุญที่เราทำนั้น ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่จะติดตามตัวเราไป ทั้งในภพนี้ และภพหน้า เพราะขึ้นชื่อว่าบุญแล้ว ล้วนทำให้เรามีความสุข เปรียบเทียบกันง่ายๆ ชีวิตคนเรานั้น เมื่อเราไม่มีบุญอยู่แล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ